ผมว่าพามาดูที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เมิ่งหวันโจนะก็เป็นลูกสาวนะรู้รู้อยู่นะ ซี อี โอ ของหัวเว่ยนะครับ ก็ได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ เดินทางกลับมานะหลังจากที่โดนกักตัวอยู่ที่แคนาดาอยู่ สอง ปีเต็มๆเลยนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาแล้วก็ ล่าสุดเนี่ย เปิดตัวตัว Mate หกสิบนะก็มีคนดึงเอาสองอีเวนต์เนี่ย เข้ามาร่วมกันแล้วกันบอกว่า Mate หกสิบ Pro เนี่ย ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะฮะของเมิ่งหวันโจที่ กลับสู่คืนสู่เหย้านะกลับสู่จีนได้ในที่สุดนะฮะแล้วก็หลังจากโดน กักตัวอยู่ในบ้านพักเนี่ยมาเป็นเวลาสองปีเต็มๆนะน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ย หัวเว่ยเจ้ายังไงผมบอกได้เลยว่า เอ่อ aggressive แน่นอนนะครับสิ่งที่เอ่อผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าหัวเว่ยหรือจีนเนี่ย ซุ่มทำมาโดยตลอดนะซุ่มทำมาโดยตลอดแล้วก็ทำแบบไม่หยุดแล้วก็ทำให้โลกเห็นนะ ผมบอกได้เลยว่าการที่ผลิตตัว เจ็ด นาโนออกมาได้เป็นแบบ เป็น fabrication บนบนมือถือเนี่ยค่อนข้างว้าวสำหรับผมนะแต่ว่ามันไม่ได้เหนือความคาดหมายนะค่อนข้างว้าวในที่นี้คือเอ่อการทำงานหนักของเขาเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะทำสารคดีเรื่องนี้แล้วกันนะวันว้าวยังไงทำไมมันถึงได้เอ่อ ใช้เวลาแค่ปีเดียวนะฮะใช้เวลาปีเดียวเนี่ยจากจุดที่มี เจ็ด นาโนของ เอ่อเครื่องขุดเหมือง Bitcoin นะ เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยทำ เจ็ด นาโนได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเป็น เจ็ด นาโนที่ logic มันไม่ได้ซับซ้อนนะในเครื่องเครื่องขุด Bitcoin เนี่ย ก็ใช้ เจ็ด นาโนของ เอส เอ็ม ไอ ซี นี่แหละแต่ว่าเอ่อ logic ของการ วนวนวน loop ของไอ้เครื่องขุดเนี่ยเมื่อเทียบกับโทรศัพท์มือถือมันคนละเรื่อง โทรศัพท์มือถือมันมันวุ่นวายกว่า <coughs> มันมีความซับซ้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> หนึ่งปีเต็มๆที่ ที่ซุ่มทำ แล้วก็ทำได้นะสำเร็จซึ่งผมมองว่า เอ่อเป็นจุดที่ประกาศเต็มตัวจริงๆนะฮะแล้วก็ Ecosystem ก็ พยายามทำของตัวเองพยายามดึงแอปหลายๆแอปไปเปิดในหัวเว่ย App Store นะฮะไม่ได้พึ่งพา Google แล้วนะฮะก็ ยังมีปัญหาอยู่แหละแต่ว่าเราเห็นถึงความพยายามนะแล้วก็ progress เนี่ยต้องบอกว่า ชนะเลิศนะ progress เนี่ย before กับ after เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนหนึ่งปีที่ผ่านมาหัวเว่ย จัดหนักจริงๆนะครับแล้วถ้ายังเป็น progress rate นี้เนี่ยอเมริกาก็มีเสียวเหมือนกันนะเพราะช่วงนี้เนี่ยมันก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะ เอ่อนี่ก็ถือเป็น anniversary นะคือการเฉลิมฉลอง CFO นะเมิ่งหวันโจเนี่ย เดินทางกลับนะก็ถูกปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดตัว Mate หกสิบเพื่อตอบโต้ ฝั่งสหรัฐอเมริกานะฮะก็น่าสนใจนะมีการแบนในกลุ่มราชการไม่ให้ใช้โทรศัพท์ต่างชาตินี่ก็คือการแบน iPhone นั่นเองนะฮะแล้วก็ iPhone ก็มาเปิดตัวในเวลาเดียวกันอีกนะฮะก็ห้าสิบล้านเครื่องวันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่รู้สึกจะเปิดจองแล้วใช่ไหม เราก็ไปรับเครื่องวันที่ยี่สิบสอง นะก็ใครจะไปจองก็เอ่อตามสบาย <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะฮะก็สำหรับผมเนี่ยขอคิดดูก่อนนะมันยัง อะไรก็ไม่รู้นะฮะอืม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งเอ่อนี่คือการรายงานของ Wall Street Journal จีน ย้ำนะสื่อจีนผมอยากให้เห็นภาพเอ่อทั้งสองฝั่งนะว่าเฮ้ย จีนเองเนี่ยมีการพูดถึงเอ่อ iPhone ของฝั่งตะวันตกยังไงนะฮะแน่นอนฝั่งตะวันตกค่อนข้างจะชื่นชม iPhone iPhone อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่ง iPhone ไอ้ Pro เนี่ยนะสิบห้า Pro เนี่ย ที่มาพร้อมกับไอ้ชิปสามนาโนเนี่ยนะแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะซึ่งซึ่งช่องเราเนี่ยเราอ่านข่าวเรื่องพวกนี้อยู่เป็นประจำนะงั้นเพื่อนๆคงไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่นะเพราะผมพูดให้ฟังอยู่เป็นประจำว่า เอ่อสามนาโนเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี เขาทำได้อยู่แล้วแล้วก็พร้อมจะปล่อยกับ Apple อยู่แล้วนะฮะมันไม่ไม่ได้ผิดคาดสำหรับผมสักเท่าไหร่แต่ว่านี่คือสื่อฝั่งจีนครับอ่ะเดี๋ยวผมกดแปลให้นะเป็นภาษาจีน เอ่อเขาบอกว่ามันไม่เหมือนปีก่อนๆนะจ๊ะนี่ย้ำนะมัน unlike previous years นะมันไม่เหมือนปีก่อนๆนะจ๊ะ ที่ iPhone iPhone เวลาเปิดตัว Apple iPhone สิบห้าเนี่ย did not trend on China Weibo อ่าปกติในเวลาเปิดเปิดตัว iPhone ทีไรเนี่ย เออเหมือนเหมือน Twitter ก็จะมีเทรนด์ใช่ไหมเว่ยปัวก็คือคล้ายๆอย่างนั้นแหละมันก็จะติดเทรนด์นะเทรนด์เต็มเลยขึ้นเทรนด์ของ ฝั่งจีนปรากฏว่าเปิดตัวครั้งนี้ครับไม่ไม่ติดเทรนด์นะไม่มีใครสนใจนะว่าเออก็ เปิดตัวก็ดีนะแต่ก็คนจีนเหมือนจะไม่ซื้อก็อย่างที่บอกบอกนะว่าช่วงนี้กระแสรักชาติค่อนข้างมานะฮะแล้วก็ สังเกตได้จากต่อปัญหากับญี่ปุ่นนะเรื่องของปล่อยน้ำไอ้ที่บำบัดแล้วจะกัมมันตภาพนะฟุกุชิมะ ก็คนจีนนี่คือแบบว่าค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคนะฮะก็ก็แบนรัฐบาลมีการแบนนำเข้าสัตว์น้ำอะไรคือไปกันใหญ่แล้วตอนนี้นะฮะ เออแล้วก็ตอนนี้ที่มีประเด็นกับอเมริกาอย่างนี้อีกนะ iPhone เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะอันนี้คือสื่อจีนนะบอกก่อนอืมส่วนตัวเลขเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเป็นยังไงนะครับก็บอกเลยว่า on the release date นะก็วันที่วันที่เปิดตัวเนี่ยไม่ได้ติดเทรนด์อะไรเลยนะฮะ indicating uh, increasingly serve challenge Apple face นะครับก็บอกว่าสิ่งนี้มันบ่งบอกถึงความท้าทายใหม่ที่ Apple จะต้องเจอนะกับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ one of the one of the largest market ก็คือตลาดจีนตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ iPhone ของ Apple แต่คนไม่สนใจ นี่คือสิ่งที่ Apple จะต้องเจอนะฮะ Wall Street ยังคงทำโพลเลยนะไป survey ต่อในเว่ยปัว <coughs> ถามว่าเฮ้ยคุณจะเปลี่ยนมาเป็น iPhone ไหม เอ้ยคุณจะเปลี่ยนจากหัวเอ้ย iPhone มาเป็นหัวเว่ยไหม this year ถามคนที่ใช้ iPhone นะ ว่าเฮ้ยมีโอกาสไหมที่คุณจะเปลี่ยนเป็น หัวเว่ยนะฮะปรากฏว่าโพลที่ได้มาเนี่ยสำรวจเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณ สองแสน กว่ารายเนี่ย ที่ตอบมา เปลี่ยนนะ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนนึกออกปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ Apple อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกจะเปลี่ยนเป็นหัวเว่ยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ยังไม่เปลี่ยน ยังใช้ Apple อยู่นะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ Apple ยังมีตลาดอยู่แหละ ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะขายอะไรไม่ได้เลยนะ คนที่ชอบ Apple ใน ในจีนเนี่ยก็เยอะนะฮะ เพื่อนผมเนี่ยก็ ไม่เอาเลยนะ ยี่ห้ออื่นเนี่ยต้องเป็น Apple เท่านั้นนะฮะ บอกว่า Apple ถ่ายรูปสวย ผมก็แบบ สวยตรงไหน <laughs> อ๋อ ใช้แอปนะฮะ ใช้แอปที่ถ่ายรูปนะฮะ มันจะมีแอปอะไรของเขานะ แต่ว่ามันจะ โอ้โห มันแต่งหน้าจนแบบเวอร์มากเลยนะ แต่ว่าก็ แต่ว่าถ้ากล้อง plain ๆของ Apple อ่ะ มันดิบไปหน่อยนะ บางทีตีนกงตีนกาก็มาหมดนะ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆเป็นยังไงนะ แต่ผมว่าก็ real ดีนะ ถ้า Apple นี่คือต้องการความ real นะ แต่ว่าก็ เอ่อ ก็มีคนแหละที่ ที่คิดว่ายังไงก็ต้อง Apple เท่านั้นนะ แต่ว่าก็มีคนที่ยอมปันใจนะ ก็เปลี่ยนบอกให้หัวเว่ยก็ใช้ได้นะ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มตอบแล้วว่า จะย้ายนะครับ อย่าลืมนะทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสื่อจีนนะครับ งั้นคุณฟังหูไว้หูด้วยนะฮะ ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปไม่ได้เสนอข่าวเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าผมก็พยายามจะหยิบมา หลายๆส่วนแล้วกันนะ